บทที่ 435 อดีตดาโอยี่เซ็กคำพูดของกุงไลดึงดูดความสนใจของกุยเฮง ไม่นานหลังจากที่บุคคลนี้หายไปจากอาณาจักรสวรรค์ เขาก็ผนึกตัวเองเพื่อรักษาอายุขัยของเขา เขาเพิ่งตื่นขึ้นได้ไม่นานเนื่องจากการเปลี่ยนแปลงกฎสวรรค์ เขารู้จักโจจุนเทียนได้อย่างไร ท้ายที่สุดเป็นเวลา500,000 ปีแล้วที่อาณาจักรสวรรค์หายไป และแม้แต่คนเดียวรวมถึงตัวตนเดิมของโจจูนเชียนในฐานะศิษย์ของ Lord of the Heaven ซิยางเขายังคงเป็นใครบางคนเมื่อกว่า300,000 ปีที่แล้ว ไม่ควรมีจุดตัดระหว่างทั้งสอง ยิ่งกว่านั้นจากสิ่งที่กงไหลพูดดูเหมือนเขาจะพูดว่าโจจุนเทียนเป็นร่างที่มีอยู่ตั้งแต่ยุคของอาณาจักรสวรรค์ โจจูนเชียนคนใหม่อีกคน หรือนี่คือตัวตนของโจจูนเชียนตอนที่เขาเป็นวิญญาณสิ่งประดิษฐ์ของประตูแห่งสวรรค์ อย่างไรก็ตามกุยเฮงไม่ชอบเมื่อคนอื่นขัดจังหวะดังนั้นเขาจึงโบกมือให้กุงไลหยุดพูดและพูดอย่างเฉยเมยว่าให้ Sect Master คิวพูดให้จบก่อน ได้รับการตรวจสอบแล้ว ใช่ใช่ผู้เป็นอมตะผู้สูงส่ง กงไหลรีบหุบปากหัวใจของเขาเต็มไปด้วยความกลัว เหตุผลที่เขารีบอธิบายว่าเขารู้เรื่องโจจุนเชียนเช่นกันเพราะเขาต้องการแสดงให้กุยเฮงเห็นคุณค่าของเขาและดูว่าเขาจะปกป้องตัวเองหรือแม้แต่ได้รับผลประโยชน์บางอย่างหรือไม่ โดยไม่คาดคิดกุยเฮงไม่กังวลเกี่ยวกับเรื่องนี้แต่เขาขอให้เขาหุบปากก่อนสิ่งนี้ทำให้เขาไม่สบายใจมาก ขอบคุณท่านผู้อาวุโส คิวใบโค้งคำนับก่อนจากนั้นอธิบายต่อไปว่าเธอรู้อะไรเกี่ยวกับโจจูนเชียน สิ่งที่เธอพูดเกี่ยวกับโจจูนเชียนโดยพื้นฐานแล้วมาจากบันทึกของนิกายของเธอ ในหมู่พวกเขาสำหรับตัวตนในฐานะศิษย์ของลอร์ดแห่งสวรรค์ซิยางกุยเฮงรู้รายละเอียดส่วนใหญ่แล้วก่อนที่เขาจะถูกปลดระดับแต่เขาไม่รู้มากนักเกี่ยวกับสถานการณ์ของโจจูนเชียนหลังจากที่เขาถูกปลดตำแหน่ง คราวนี้คำอธิบายของคิวใบเติมเต็มช่องว่างนี้ โจจูนเชียนถูกเนรเทศไปยังโลกลางโดย Lord of the Heaven ซิยางและจุติบนดาวที่มีชีวิตห่างไกล เขาตกอยู่ในภวังค์และเริ่มต้นชีวิตใหม่ พ่อแม่ของเขาเสียชีวิตไปแล้วเมื่อเขายังเด็ก ต่อมาเป็นเด็กกำพร้าเป็นทาสถูกคนอื่นรังแกเขาเกือบตายหลายครั้งด้วยซ้ำเมื่อเขาเข้าร่วมนิกายการต่อสู้เมื่อเขายังเด็กชีวิตของเขาดีขึ้นทีละนิด ต่อมาได้แต่งงานมีบุตรในนิกายนี้ ในท้ายที่สุดเขายังได้รับตำแหน่ง Sect Master ดังนั้นหลังจากการกลับชาติมาเกิดโจจุนเทียนจึงมีความรู้สึกอย่างลึกซึ้งต่อนิกายของเขา แม้ว่าเขาจะมองเห็นความลึกลับของชีวิตก่อนคลอดและฟื้นความทรงจำเกี่ยวกับชาติก่อนของเขา แต่เขาก็ไม่ได้จากไป แต่เขายังคงฝึกฝนต่อไปบนดาวเคราะห์อันไกลโพ้นดวงนั้น และใช้ประสบการณ์ชีวิตก่อนหน้านี้ของเขาในการให้ความรู้แก่สิ่งมีชีวิตทั้งหมด ยกระดับการฝึกฝนของทั้งโลกโดยอาณาจักรหลากหลายแห่ง น่าเสียดายด้วยเหตุผลบางอย่างหลังจากรู้ว่าโจจูนเชียนได้ฟื้นความทรงจำเกี่ยวกับชาติที่แล้วของเขาแล้ว Lord of the Heaven ซิยางได้ส่งคนไปสังหารนิกายนั้นโดยตรง เขาฆ่าเพื่อนสาวกทั้งหมดต่อหน้าโจจูนเชียนและทำลายอารยธรรมที่กำลังพัฒนาของดาวดวงนั้น สิ่งนี้ทำให้โจจูนเชียนเกือบจะตกอยู่ในความบ้าคลั่ง ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาเขาก็ออกจากดาวดวงนั้นไปและเรี่ยวแรงของเขาก็ฟื้นตัวอย่างรวดเร็ว ไม่นานเขาก็ขึ้นสู่สวรรค์ตะวันสีม่วง อย่างไรก็ตามในเวลานั้นโจจูนเชียนไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปราวกับว่าเขาได้กลับไปที่โจจูนเชียนก่อนที่เขาจะถูกปลดระดับ เจ้าแห่งสวรรค์ซิยางไม่ได้กำหนดเป้าหมายเขาต่อไปและรับเขาเป็นศิษย์อีกครั้ง นี่เป็นช่วงเวลาที่สงบสุขที่สุดก่อนที่สวรรค์แห่งตะวันสีม่วงจะถูกทำลาย โจจูนเชียนทำราวกับว่าเขาไม่เคยมีประสบการณ์อะไรเลย เช่นเดียวกับก่อนหน้านี้เขาเดินผ่านท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยดวงดาวของโลกมากมายในฐานะศิษย์ของ Lord of the Heaven ซิยาง ทุกคนคิดว่าเขาไม่สนใจเกี่ยวกับประสบการณ์ที่น่าสังเวชของเขาอีกต่อไป จนกระทั่งวันหนึ่งสวรรค์ตะวันสีม่วงถูกทำลาย มีข่าวลือว่าการเปลี่ยนแปลงที่สั่นสะเทือนสวรรค์เกิดจากโจจูนเชียนมีคนเห็นร่างของโจจูนเชียนท่ามกลางแสงขององค์การระเบิดของ Purple Sun Heaven นี่เป็นการแก้แค้นครั้งสุดท้ายของเขา ตั้งแต่นั้นมาโจจูนเชียนก็ไม่เคยปรากฏตัวอีกเลย การกระทำของเขาเริ่มถูกลืมทีละน้อย ในยุคนี้มีคนไม่มากที่รู้จักโจจูนเชียน โจจูนเชียน ดาวโจสตาร์และดาวโอยี่เซ็กที่เขาเคยอาศัยอยู่ถูกฝังอยู่ในฝุ่นแห่งประวัติศาสตร์เช่นนั้น คิว ใบถอนหายใจเบาๆการแสดงประสบการณ์ของบุคคลดังกล่าวทำให้เธอถอนหายใจ เธอเพิ่งบอกว่านิกายที่โจจูนเชียนเข้าไปเรียกว่าดาโอยี่เซ็ก กุยเฮงเลิกคิ้วขึ้นเล็กน้อย ข้อมูลนี้ทำให้เขาประหลาดใจอย่างมาก ดาโอยี่เซ็กและดาโอยี่พาเลสห่างกันเพียงคำเดียวและทั้งคู่ต่างก็เป็นมรดกจากดาวโจสตาร์ หากเป็นเพียงเรื่องบังเอิญความเป็นไปได้ก็ต่ำเกินไป อมตะสีทองที่ไร้ขีดจำกัด เทพเจ้าเต๋าแห่งอาณาจักรเมคาสวรรค์ทั้ง 9 ครั้งหนึ่งเคยนำกลุ่มอมตะสีทองหลบหนีไปยังดาวโจสตาร์ในขณะที่สอนสิ่งมีชีวิตทั้งหมด เขายังได้สร้างอารยธรรมที่ศาลดาโอยี่ Heavenly ปกครองโลกทั้งใบ ต่อมาดาวก็อตและคนอื่นๆจากไปและยึดดาโอยี่ Heavenly Court อย่างไรก็ตามพวกเขาทิ้งมรดกของดาโอยี่พาเลสไว้เบื้องหลังและกลายเป็นนิกายที่ใหญ่ที่สุดในดาวโจสตาร์ จากข้อมูลที่กุยเฮงเคยสัมผัสมาในอดีตแหล่งที่มาของวังดาโอยี่น่าจะชี้ไปที่ดาวก็อตองค์นี้ไม่ควรมีการเชื่อมต่อใดๆก่อนหน้านี้ แต่ตอนนี้ดาโอยี่เซ็กจาก300,000 ปีที่แล้วได้ปรากฏตัวขึ้นซึ่งทำให้กุยเฮงประหลาดใจจริงใจจริง เป็นไปได้ไหมที่ดาวก็อตใช้ชื่อดาโอยี่เป็นพิเศษหลังจากค้นพบบางสิ่งบนดาวโจสตาร์ กุยเฮงคิดกับตัวเองว่า หรืออาจเป็นเพราะเหตุผลที่เขาพาทุกคนหนีไปยังดาวโจสตาร์เป็นเพราะเขารู้อะไรบางอย่าง ตอนนี้ฉันคิดอย่างรอบคอบแล้วที่อยู่ของเขาค่อนข้างแปลกฉันไม่พบที่อยู่ของเขาเลยในโลกนับไม่ถ้วน ก่อนหน้านี้กุยเฮงเคยคิดที่จะค้นหาที่อยู่ของดาวก็อตแต่เขาไม่เคยพบเบาะแสที่เป็นประโยชน์เลย ราวกับว่าบุคคลนี้หายไปหลังจากออกจากดาวโจสตาร์ ก่อนหน้านี้กุยเฮงไม่ได้สนใจอะไรมากนักแต่จากรูปลักษณ์ของมันมันค่อนข้างผิดปกติเล็กน้อย ต้องมีบางอย่างแปลกเกี่ยวกับดาวก็อตนี้ กุยเฮงแอบจำเบาะแสนี้ไว้ในใจจากนั้นเขาพยักหน้าเล็กน้อยที่คิวใบและมองไปที่กุงไลและอีกสองคน บอกฉันเกี่ยวกับโจจูนเชียนที่คุณรู้ ได้รับการตรวจสอบแล้ว ใช่ใช่ผู้เป็นอมตะผู้สูงส่ง กงไหลรีบพยักหน้าและพูดว่าผู้เป็นอมตะที่สูงส่งโจจูนเชียนที่เรากล่าวถึงนั้นโดยพื้นฐานแล้วไม่เกี่ยวข้องกับโจจูนเชียนที่ Sect Master คิวกล่าวถึงไม่มีความคล้ายคลึงกันเลย ในยุคที่อาณาจักรสวรรค์ยังคงมีอยู่ มีการสื่อสารมากมายระหว่างอาณาจักรสวรรค์และดินแดนสวรรค์ เราได้ฝึกฝนถึงอาณาจักรที่ 9 แล้วในเวลานั้น ดังนั้นเราจึงรู้ภาพรวมของอาณาจักรสวรรค์รวมถึงโจจุนเทียนด้วย ว่ากันว่าการบ่มเพาะของโจจุนเชียนนั้นไม่แข็งแกร่งเกินไปเขายังไม่ได้ข้ามบันไดสวรรค์ขั้นที่หนึ่งแต่เขาควบคุมอำนาจที่น่าสะพรึงกลัวอย่างยิ่ง ซึ่งเพียงพอที่จะทำให้หลายคนเกรงกลัวเขา เขาสามารถควบคุมการเปิดและปิดประตูสวรรค์ได้ในระดับหนึ่ง เขายังสามารถบังคับไม่ให้ใครก็ตามที่ยังไม่ได้ก้าวเข้าสู่ประตูสวรรค์ไม่ให้ผ่านประตูสวรรค์ นับประสาอะไรที่จะเข้าสู่อาณาจักรสวรรค์ อย่างที่คุณทราบภายใต้สถานการณ์ปกติผู้สร้างสามารถขึ้นสู่อาณาจักรสวรรค์ได้ผ่านทางประตูสวรรค์ หากใครได้รับความช่วยเหลือจากผู้ยิ่งใหญ่ พวกเขาสามารถได้รับอำนาจของอาณาจักรสวรรค์และกลายเป็นอาณาจักรที่ 8 หลอดแห่งสวรรค์ อย่างไรก็ตามหากบุคคลนั้นถูกโจจุนเชียนกำหนดเป้าหมายประตูแห่งสวรรค์จะปิดที่ผู้สร้างผู้นี้ทำให้เขาสูญเสียโอกาสที่จะขึ้นสู่อาณาจักรสวรรค์นับประสาอะไรกับการเป็นเจ้าแห่งสวรรค์ ฉันได้ยินมาว่ามีคนมองหาภาพใหญ่ของ Heaven Realm เพื่อให้ข้อเสนอแนะโดยหวังว่าจะได้รับอำนาจของโจจูนเชียนกลับมาอย่างไรก็ตามผลตอบรับดังกล่าวก็เหมือนกับก้อนหินที่จมลงไปในทะเลจะไม่มีการตอบรับใดๆ อย่างไรก็ตามในความหายนะขององค์การหายตัวไปอย่างกระทันหันของอาณาจักรสวรรค์โจจุนเทียนได้ช่วยเหลือผู้คนมากมาย หากไม่มีเขาฉันเกรงว่าหลายคนจะไม่มีโอกาสปิดผนึกตัวเองหรือจำศีลที่ ทั้งหมดถูกต้องเลย ถังเหวินเจิ้งพยักหน้าและกล่าวว่า ก่อนที่อาณาจักรสวรรค์จะหายไปในทันที โจจุนเทียนเป็นผู้ปิดประตูสวรรค์อย่างแรง ทำให้ผู้เชี่ยวชาญหลายคนที่อยู่ด้านล่างของอาณาจักรประตูสวรรค์อยู่ในท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยดวงดาวของโลกมากมาย ไม่เช่นนั้นหลังจากที่อาณาจักรสวรรค์หายไปอย่างกระทันหัน ฉันเกรงว่าจะไม่มีผู้ฝึกฝนระดับผู้สร้างจำนวนมากเหลืออยู่ในโลกนี้ บทที่ 436 ไม่มีชื่อ โจจูนเชียนตามที่กุงไลและแท้งเหวินเจิ้งอธิบายไว้คือนักบุญผู้ยิ่งใหญ่ที่ช่วยชีวิตสตาร์ฟิลด์แห่งนี้ หากโจจูนเชียนไม่ปิดประตูสวรรค์อย่างแรง ผู้เชี่ยวชาญหลายคนน่าจะถูกผนึกอยู่ใน Heaven Realm สิ่งนี้จะทำลายมรดกของโลกมากมายเบื้องล่างและปล่อยให้อารยธรรมรกร้าง เมื่อมองแอร์วบแรกฟังดูสมเหตุสมผลมาก อย่างไรก็ตามกุยเฮงไม่คิดเช่นนั้นเขาส่ายหัวเบาๆและพูดว่าทำไมคุณถึงคิดว่าโจจูนเชียนปิดประตูสวรรค์อย่างแข็งขันเพื่อหยุดผู้คนจากโลกเบื้องล่างไม่ให้ไปยังอาณาจักรสวรรค์และไม่หยุดผู้คนจากอาณาจักรสวรรค์ไม่ให้ลงมา ประตูแห่งสวรรค์ทำงานทั้งสองทาง หลังจากปิดประตูสวรรค์แล้วมันสามารถหยุดผู้คนไม่ให้ไปยังอาณาจักรสวรรค์ได้ตามธรรมชาติ แต่ก็สามารถหยุดผู้คนจากอาณาจักรสวรรค์ไม่ให้ไปยังโลกมากมายเบื้องล่างได้เช่นกัน กงไหลรู้สึกราวกับว่าเขาถูกฟ้าผ่าเมื่อได้ยินสิ่งนี้ เขาพูดโดยไม่รู้ตัวว่าเป็นไปได้อย่างไร มีผู้เชี่ยวชาญนับไม่ถ้วนใน Heaven Realm แม้ว่าโจจูนเชียนจะมีความสามารถในการควบคุมประตูแห่งสวรรค์ แต่ก็เป็นไปไม่ได้ที่เขาจะต่อต้านประมุขสวรรค์และผู้เชี่ยวชาญมากมาย ใช่ไหม ทั้งเหวินเจิ้งและเฉียนหยวนก็ส่ายหัวซ้ำๆไม่ใช่ว่าพวกเขาไม่ได้คิดถึงความเป็นไปได้นี้ แต่พวกเขารู้สึกว่ามันเป็นไปไม่ได้ มีผู้เชี่ยวชาญมากมายใน Heaven Realm โจจุนเทียนจะหยุดพวกเขาได้อย่างไร แม้ว่าโจจุนเชียนอาจส่งผลกระทบต่อการเปิดและปิดประตูสวรรค์ในระดับหนึ่งและหยุดอาณาจักรที่ 8 อาณาจักรที่ 9 หรือแม้แต่ผู้เชี่ยวชาญที่ยังไม่สามารถข้ามบันไดสวรรค์ขั้นที่หนึ่งได้ นั่นน่าจะเป็นขีดจำกัดความสามารถของเขา เป็นไปไม่ได้ที่ประมุขสวรรค์เหล่านั้นที่ข้ามบันไดสวรรค์ขั้นที่หนึ่งจะถูกหยุดโดยโจจุนเทียนเพียงคนเดียว อย่างนั้นเหรอ กุยเฮงหัวเราะเบาๆและไม่ได้อธิบายเพิ่มเติม เขายังเคยได้ยินข่าวลือเกี่ยวกับโจจุนเชียนที่กลับชาติมาเกิดในฐานะวิญญาณสิ่งประดิษฐ์แห่งประตูสวรรค์ หากข่าวลือนี้เป็นจริงโจจุนเชียนที่กุงไลและคนอื่นๆกำลังพูดถึงก็มีความเป็นไปได้สูงที่จะเป็นตัวตนของเขาในตอนที่เขายังเป็น Artifact Spirit ในฐานะวิญญาณสิ่งประดิษฐ์แห่งประตูสวรรค์โจจุนเชียนจะต้องมีอำนาจควบคุมประตูสวรรค์อย่างทรงพลัง เขาอาจจะหยุดผู้เชี่ยวชาญระดับ Heaven Realm ไม่ให้ลงมายังโลกกลางได้ ยิ่งไปกว่านั้นในช่วง 500,000 ปีที่ผ่านมายังไม่มีใครสามารถข้ามประตูสวรรค์ได้สำเร็จเกือบทำให้การบ่มเพาะของสตาร์ฟิลด์นี้ถูกตัดขาดโดยสิ้นเชิง ด้วยผลลัพธ์ที่ร้ายแรงเช่นนี้จึงยากที่จะไม่สงสัยว่าโจจุนเชียนจงใจช่วยการรุกรานจากนอกโลก แต่สิ่งนี้จะเป็นประโยชน์อะไรแก่เขา กุยเฮงไม่สามารถเข้าใจสิ่งนี้ได้ในขณะนี้ เขาคิดกับตัวเองว่า บางทีฉันสามารถหาคำตอบได้หลังจากที่ฉันไปถึงอาณาจักรสวรรค์และเข้าใจสถานการณ์ที่นั่นเป็นการส่วนตัวแล้วเท่านั้น ฉันสงสัยว่ากิกกี้กำลังทำอะไรอยู่ใน Heaven Realm เป็นเวลากว่า 500 ปีแล้วที่เจียงกิกกี้เข้าสู่ Heaven Realm พร้อมกับสมบัติของ Heaven Realm ใน Purple Sun Realm เมื่อเขาไปถึง Heaven Realm เขายังสามารถค้นหาที่อยู่ของเจียงกิกกี้ แน่นอนก่อนที่จะไปอาณาจักรสวรรค์เขาต้องเตรียมการสำหรับโลกมนุษย์ก่อน นอกจากนี้เขาต้องพาคนสองสามคนไปยังอาณาจักรสวรรค์ จากนั้นกุยเฮงมองไปที่กุงไลและอีกสองคนที่สั่นอยู่ข้างๆและพูดด้วยเสียงต่ำว่าฉันจะให้ภารกิจแก่คุณเพื่อชดเชยความผิดพลาดของคุณ ไปและรวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับดาว God ดาโอยี่ Palace และดาโอยี่ Heavenly Court เมื่อคุณมีเงื่อนงำใดๆให้ไปที่ไทฮงสตาร์และรายงานไปยัง Fire Dragon ที่เรียกว่าฮูโอกี้ฮูโอกี้ยังไม่มีอยู่จริงเขาวางแผนที่จะสร้าง Nine Fire Flame Dragon ใหม่ที่อาณาจักร Six Heaven Gate เพื่อปกป้องไทฮงสตาร์เพื่อป้องกันการถูกรุกราน ใช่ฉันจะทำตามคำสั่งของ Exalted Immortal กุงไลแท้งเหวินเจิ้งและเคียนยูอันรีบตกลงโดยพร้อมเพรียงกันไม่กล้าคิดอะไร ท้ายที่สุดคนที่อยู่ต่อหน้าพวกเขาคือสิ่งมีชีวิตสูงสุดที่สามารถเปลี่ยนแปลงกฎของสวรรค์ได้โดยตรง อย่างไรก็ตามลอร์ดแห่งสวรรค์สองคนจะมาที่นี่ในไม่ช้า กุยเฮงพูดกับผู้เชี่ยวชาญของนิ้นเรียมสามคนและคิวใบว่า หลังจากที่พวกเขามาถึงให้พวกเขาไปที่ไทฮงสตาร์เพื่อตามมาหาฉัน จากนั้นเขาก็ออกจากโถงต้อนรับพร้อมกับเปคิงชู เหลือเพียงกลุ่มคนที่ตกตะลึง หลังจากนั้นไม่นานทุกคนก็ฟื้นคืนสติเล็กน้อยจากนั้นพวกเขาก็มองไปที่ศัตรูที่อยู่ข้างๆอย่างระแวดระวังและรีบออกห่าง เมื่อเห็นเช่นนี้ชิวไปรีบก้าวไปข้างหน้าและตะโกนด้วยเสียงต่ำว่าทุกคน อย่าโจมตีหรือพยายามหลบหนีคุณกำลังพยายามทำให้ประมุขอมตะโกรธหรือไม่ ทันทีที่คำพูดเหล่านี้ถูกพูดทุกคนก็เงียบลงจากนั้นพวกเขาก็ยุติความเป็นปรปักษ์ลงชั่วคราว แต่พวกเขาไม่รู้ว่าต้องทำอะไรที่นี่ พวกเขามองหน้ากัน โชคดีที่หลังจากนั้นไม่นานร่างสองร่างก็ลงมาจากท้องฟ้าสิ่งที่ตามมาคือดนตรีอมตะและแสงแห่งพุทธคือดาวอิสฟางฮีและมองยูอันคุ ทั้งสองคนยังอยู่ที่อาณาจักรที่ 9 เมื่ออาณาจักรสวรรค์ยังคงอยู่ ยิ่งกว่านั้นพวกเขาเป็นเพียงสามเจ้าแห่งสวรรค์ในสนามดารา อาณาจักรที่ 9 ของโลกอมตะคืออาณาจักรสวรรค์ อย่างไรก็ตามผู้เชี่ยวชาญ Ascension Realm อาจไม่ใช่ Lord of the Heaven ท้ายที่สุดมีเพียง3คนที่มีการฝึกฝนนี้ใน Starfield นี้ มีเพียง3เจ้าแห่งสวรรค์เท่านั้น กงไหและมีความสุขมากเมื่อเห็นทั้งสองคน เขารู้จักสองคนนี้ในยุคที่อาณาจักรสวรรค์ยังคงมีอยู่ เขามีความสัมพันธ์สั้นๆกับดาวอิสฟางฮีและมองยูอันคุ ฮะ สหายดาวอิสกุงอยู่ที่นี่จริงๆด้วยเหรอ ดาวอิสฟางฮีค่อนข้างประหลาดใจเช่นกัน หลังจากลงมาแล้วเขาก็สังเกตกงไหลอย่างระมัดระวัง หลังจากพบว่าเขาปลอดภัยเขาก็ยิ้มและพูดว่า ฉันมาที่นี่ตามคำสั่งของประมุขอมตะ สหายดาวอิสมาที่นี่ด้วยเหตุผลเดียวกัน อมิตาภะข้าพเจ้าได้รับข้อความจากท่านผู้เป็นอมตะด้วย พระหยวนกู่พยักหน้าหลังจากกดฝ่ามือเข้าด้วยกันเขาก็พยักหน้าและถามว่าข้าขอทราบได้ไหมว่าตอนนี้ Immortal Venerable อยู่ที่ไหน ตอนนี้เขายังอยู่ที่นี่แต่เขาควรจะกลับไปที่ไทหงสตาร์ได้แล้ว คิวใบคิดถึงคำพูดของกุยเฮงในตอนนี้และพูดว่า Immortal Venerable ยังบอกด้วยว่าถ้าผู้อาวุโสทั้งสองมา คุณสามารถตรงไปที่ดาวโจสตาร์ได้ ในขณะนี้กงไหลและอีกสองคนทำได้เพียงยืนอยู่ด้านข้างอย่างงุ่มง่าม ชั่วขณะหนึ่งพวกเขาสูญเสียและไม่รู้จะทำอย่างไร ดาวอิสฟางฮีจิตใจเฉียบแหลมหลังจากดูการแสดงของกงไหลและอีกสองคนแล้ว เขาก็หัวเราะเบาๆและพูดว่าสหายดาวอิสกุงจากรูปลักษณ์นี้เจ้าได้ทำให้ประมุขอมตะไม่พอใจหรือไม่ ไม่ไม่ กงไหลรีบส่ายหัวและพูดว่าเราไม่ได้ทำอะไรนอกลู่นอกทางอย่างแน่นอน และเราจะไม่รุกรานประมุขอมตะคนนั้นอย่างแน่นอน ดีแล้ว ดาวอิสฟางฮีพยักหน้าและพูดด้วยเสียงเบาๆว่า อันที่จริงเป็นการดีที่สุดถ้าคุณยังคงให้ความเคารพต่อไปและไม่มีอารมณ์ที่ไม่เต็มใจ ไม่มีความคิดไปในทิศทางนั้นเช่นกัน ได้รับการตรวจสอบแล้ว ฉันจะบอกคุณเพียงสิ่งเดียวนานมาแล้วประมุขอมตะบอกฉันว่าเมื่อเขาฝึกฝนไม่มีอาณาจักรสวรรค์ในโลกนี้ อมิตาภะพระหยวนกู่ก็กดฝ่ามือเข้าหากันและพยักหน้า เขาพูดด้วยเสียงต่ำ พลังและความเก่าแก่ของประมุขอมตะนั้นยังห่างไกลจากสิ่งที่คุณจินตนาการได้ เมื่อเขาฝึกฝนไม่มีอาณาจักรสวรรค์ กงไหลและคนอื่นๆตาเบิกกว้างเมื่อได้ยินสิ่งนี้ และใบหน้าของพวกเขาก็เต็มไปด้วยความไม่เชื่อ เล่นปริมาณ0นาฬิกา0นาฬิกา19นาทีทรูวิทเต็มจอ บทที่ 437 สู่สวรรค์หัวใจกายศักดิ์สิทธิ์โบราณ ในขณะที่กุยเฮงไม่อยู่โลกภายนอกก็พยายามส่งผู้เชี่ยวชาญไปเพื่อสร้างการเชื่อมต่อข้ามพรมแดน เนื่องจากระบบป้องกันที่สร้างโดยสวรรค์ชั้นสูงทั้ง3ด้วยพลังส่วนหนึ่งของอาณาจักรสวรรค์มีเพียงการเชื่อมต่อข้ามพรมแดนเท่านั้นที่โลกภายนอกจะอนุญาตให้ผู้เชี่ยวชาญประตูสวรรค์ของพวกเขาแทรกซึมเข้าไปได้ อย่างไรก็ตามด้วยผู้เชี่ยวชาญของอาณาจักรประตูสวรรค์ที่ 6 ที่ปกป้องที่นี่เช่นฮุย SHI ไม่มีผู้เชี่ยวชาญนอกโลกสามารถซ่อนตัวจากการรับรู้ของเขาได้ใครระมาก็ตาย เมื่อเวลาผ่านไปโลกภายนอกเลิกสร้างการเชื่อมต่อข้ามพรมแดนชั่วคราวที่นี่ไม่นานนักที่พวกเขาส่งไคระมา ไทฮงสตาร์และโลกโดยรอบก็กลับสู่ความสงบที่หายากเช่นกัน เหนือเมฆ กุยเฮงมองลงไปที่พื้นด้านล่างฮุย SHI และเปคิงชูยืนอยู่ข้างๆเขาและยิ้ม จากมุมมองนี้ไทฮงสตาร์อาจกล่าวได้ว่าเป็นดวงดาวที่รุ่งเรืองที่สุดแห่งหนึ่งในโลกนับไม่ถ้วน ก่อนหน้านี้หัวหน้านิกายอิมมอร์ทัล มิสติกปาลาเซสและอารามทางพุทธศาสนาจำนวนมากได้เข้าข้างโลกภายนอก ตอนนี้พวกเขาถูกกำจัดแล้วพวกเขาได้เลือกผู้สืบทอดกลุ่มใหม่แล้วหรือยัง ท่านครับมันเสร็จสิ้นเมื่อไม่นานมานี้จะได้ไม่วุ่นวาย ฮุย SHI พยักหน้าและตอบว่า ฉันเลือกพวกเขากับเจ้าเทียนี ดาวอิสไทจองและมองเอ็กวนเบ ดีแล้ว กุยเฮงพยักหน้าเล็กน้อยและกล่าวว่า ดาวที่รุ่งเรืองเช่นนี้ไม่ควรถูกปฏิเสธ นี่เป็นส่วนหนึ่งของความแข็งแกร่งของสตาร์ฟิลด์ของเราด้วย ขณะที่เขาพูดเขาเหยียดนิ้วออกและปล่อยให้ร่องรอยของพลังธรรมซึมออกมาจากร่างกายของเขา จากนั้นร่องรอยของพลังแห่งธรรมนี้ก็เผาไหม้และเปลวเพลิงที่โหมกระหน่ำลงมาจากท้องฟ้า แสงที่ไม่มีที่สิ้นสุดห่อหุ้มไทฮงสตาร์ทั้งหมดทันทีและส่องเข้าไปในดวงตาของทุกคน ในที่สุดมังกรศักดิ์สิทธิ์ที่เต็มไปด้วยศักดิ์ศรีก็ทะยานออกมาจากแสงและเปลวเพลิงที่ไม่มีที่สิ้นสุด หลังจากว่ายอยู่บนท้องฟ้าเหนือดาวเคราะห์ทั้งใบ มันก็กลายเป็นเสามังกรขดสีแดงเพลิงที่สูงกว่า100,000 ฟุต นี่เป็นมังกรเพลิง9ตัวที่7ที่สร้างโดยกุยเฮงมีการฝึกฝนเทียบเท่ากับอาณาจักรประตูสวรรค์ที่6มันถูกเรียกว่าฮูโอกี้ในเวลาเดียวกันกับที่ฮูโอกี้ถูกสร้างขึ้นกุยเฮงยังบอกเจ้าเทียนีเกี่ยวกับสถานการณ์ทั่วไปและความตั้งใจของฮูโอกี้นอกจากนี้เขายังอธิบายด้วยว่าอาจมีผู้เชี่ยวชาญระดับที่9บางคนจากโลกอมตะมารายงานฮูโอกี้ต่อไปดังนั้นจึงไม่จำเป็นต้องตื่นตระหนก ด้วยวิธีนี้เรื่องของไทฮงสตาร์ได้รับการตัดสินจากนั้นกุยเฮงได้นำฮุย SHI และเปคิงชูไปที่ DY ไมแพลเน็ตของ Purple Sun Realm เป็นเปคิงชูที่ไปถามลี่มิงกีออง จุด ราชวงศ์โจปัจจุบันรุ่งเรืองถึงขีดสุด ลี่มิงกีอองได้รับการตอบรับจากโชคของประเทศ และขอบเขตการเพาะปลูกของเธอก้าวหน้าอย่างก้าวกระโดด ตอนนี้เธอเกือบจะเทียบได้กับดาวหลอดแล้ว เมื่อประเทศของเธอสามารถครอบคลุมขอบเขตดวงอาทิตย์สีม่วงทั้งหมดได้ เธอสามารถเปลี่ยนกฎของประเทศของเธอให้เป็นพลังที่คล้ายกับ Heavenly ดาวในระดับหนึ่งและได้รับพลังที่คล้ายกับ Lord of the Heaven ยิ่งกว่านั้นเมื่อเธอได้รับความสำเร็จเช่นนี้ คนของราชวงศ์โจวที่ยิ่งใหญ่ทั้งหมดจะได้รับประโยชน์มากมาย แม้แต่ขอบเขตดวงอาทิตย์สีม่วงทั้งหมดก็สามารถระเหิดได้ นี่เป็นความก้าวหน้าที่สำคัญอย่างยิ่ง ลี่มิงกีอองอยู่ในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อที่สำคัญนี้ ดังนั้นเมื่อเผชิญกับคำถามของเปคิงชูลี่มิงกีอองส่ายหัวอย่างเด็ดขาดและยิ้ม ฉันจะไม่จากไปในครั้งนี้และฉันก็จากไปไม่ได้ ในฐานะจักรพรรดิราชาและผู้ปกครองฉันต้องรับผิดชอบต่อผู้คนที่อยู่ภายใต้การปกครองของฉันณจุดนี้คำสาบานขององค์การเพาะปลูกนี้ไม่ได้เป็นเพียงการบ่มเพาะของข้าอีกต่อไป หลังจากที่ฉันนำพาประเทศไปสู่ความยิ่งใหญ่ ฉันจะติดตามอาจารย์และรับใช้เขาโดยธรรมชาติ อย่างไรก็ตามยังไม่ถึงเวลาบราเดอร์จูเนียร์โปรดส่งคำพูดของฉันไปยังอาจารย์ เฮ้อ เปคิงชูถอนหายใจเบาๆและพูดว่า จริงๆแล้วอาจารย์คาดหวังให้คุณมีความคิดเช่นนั้นอยู่แล้ว เขาให้ฉันถามคุณเพราะเขาไม่ต้องการให้คุณกดดันมากเกินไปและปล่อยให้คุณตัดสินใจอย่างอิสระ ขอบคุณท่านอาจารย์ หลี่หมิงเฉียงคำนับขึ้นไปในอากาศและพูดด้วยความเคารพว่า ผมจะไม่ทำให้คุณผิดหวังฉันจะเดินต่อไปบนเส้นทางแห่งโชคของชาตินี้อย่างแน่นอน บางทีนี่อาจเป็นสิ่งที่อาจารย์ต้องการเช่นกัน เปคิงชูถอนหายใจและพูดว่า อาจารย์เคยบอกว่ามีปัญหาใหญ่เกี่ยวกับวิธีการฝึกฝนที่นี่ ถ้าท่านกับข้าเดินไปได้ไกลพอจริงๆก็นับว่าช่วยท่านอาจารย์ได้ ถ้าเช่นนั้นศิษย์น้องท่านต้องระวังเมื่อไปถึงอาณาจักรสวรรค์ อย่าถูกทำร้ายถึงตาย ลี่มิงกีอองยิ้มทันที ท้ายที่สุดเส้นทางการบ่มเพาะของคุณคือการพัฒนาผ่านการต่อสู้อย่างต่อเนื่อง เฮ้วิธีฝึกฝนของฉันคือการต่อสู้ไม่ใช่การตายในศาล เปคิงชูหัวเราะและพูดว่า เมื่อฉันกลับมาฉันยังต้องดูว่าประเทศของคุณเป็นอย่างไร มารอดูกัน ลี่มิงกีอองยกคางที่สดใสขึ้นเล็กน้อยแล้วยิ้ม ในที่สุดประเทศของฉันจะกระจายไปทั่วดวงดาว ท้องฟ้า จุด ลี่มิงกีอองไม่ได้จากไปแม้ว่าลิวลิเตา เจ้ากวงและเอลยูเจิ้งมิ่งต้องการติดตามกุยเฮงไปยัง Heaven Realm แต่ระดับการฝึกฝนของพวกเขายังค่อนข้างต่ำและไม่เหมาะสำหรับการไปยัง Heaven Realm นอกเหนือจากฮุย SHI ซึ่งแสดงชัดเจนว่าเขาต้องการเป็นกระบี่เท่านั้นกุยเฮงไม่ต้องการเพิ่มการฝึกฝนของผู้คนรอบตัวเขามากเกินไป เขายังคงหวังว่าพวกเขาจะสามารถเดินบนเส้นทางการบ่มเพาะของตนเองได้ สิ่งที่ทำให้กุยเฮงประหลาดใจที่สุดคือเจิ้งนานซุน หลังจากมาถึงอาณาจักรสุริยันม่วง ความรับผิดชอบหลักของเธอคือการปฏิรูปไท่ชางสตาร์และทำให้สภาพแวดล้อมทางลัทธิที่นี่มีระเบียบมากขึ้นและสอดคล้องกับเส้นทางของชุยฮีงอมากขึ้น ไม่มีการพัฒนามากนักในการเพาะปลูกของเธอ อย่างไรก็ตามเมื่อกว่า10 ปีก่อน เธอเข้าสู่สภาวะแห่งความศักดิ์สิทธิ์ที่แปลกประหลาดโดยบังเอิญ การฝึกฝนของเธอก้าวหน้าอย่างก้าวกระโดด และเธอก็มาถึงอาณาจักรที่เทียบได้กับเศษคิงในชั่วข้ามคืน บทที่ 438 สู่สวรรค์หัวใจกายศักดิ์สิทธิ์โบราณ 2 หลังจากผ่านไปกว่า 10 ปีหลังจากย่อยสิ่งที่ได้รับจากความศักดิ์สิทธิ์นั้นจนหมด เธอก็ก้าวเข้าสู่อาณาจักรที่เทียบเท่ากับผู้สร้าง หากไม่ใช่เพราะกุยเฮงตรวจสอบร่างกายและวิญญาณของเธออย่างถี่ถ้วนและยืนยันว่าไม่มีคำถามใดๆเขาคงสงสัยว่าเธอไม่ได้ถูกครอบงำโดยร่างที่ทรงพลังกลับชาติมาเกิด หลังจากที่เจิ้งนานซุนมาถึงอาณาจักรผู้สร้างเดิมทีเธอต้องการกลับไปที่ดาวโจสตาร์แอร์และทิ้งความเข้าใจในการฝึกฝนของเธอไว้ใน Immortal Dawn Sect อย่างไรก็ตามหลังจากได้ยินว่ากุยเฮงกำลังจะไปที่ Heaven Realm เธอจึงตัดสินใจติดตามปรมาจารย์บรรพบุรุษของเธอไปที่ Heaven Realm ก่อน ท้ายที่สุดเธอรู้มานานแล้วว่าอาจารย์ของเธอไปที่อาณาจักรสวรรค์เมื่อ 500 ปีที่แล้วหลังจากไปที่อาณาจักรสวรรค์แล้วเธออาจจะได้พบกับอาจารย์ของเธออีกครั้ง เมื่อมาถึงจุดนี้กุยเฮงได้ตัดสินใจเลือกผู้สมัครเพื่อนำเข้าสู่ Heaven Realm ฮุย SHI เปคิงชู เจิ้งนานซุนและผู้แข็งแกร่งที่นุ่งห่มสีเหลืองซึ่งได้รับการรู้แจ้งแล้ว มีทั้งหมด 4 คน ก่อนที่จะมุ่งหน้าไปยังอาณาจักรสวรรค์กุยเฮงพาเจิ้งนานซุนกลับไปที่ดาวโจสตาร์และขอให้เธอไปที่ Immortal Dawn Sect เพื่อทิ้งมรดกของเธอไว้ ในทางกลับกันเขามุ่งหน้าไปยังอดีตมณฑลหลู่และมาถึงป่าอันกว้างใหญ่ซึ่งอยู่ไม่ไกลจากเขตเซียงอซีเดิม แม้ว่าราชวงศ์จะเปลี่ยนไปและเกิดสงครามหลายครั้ง แต่ที่นี่ก็ยังเป็นป่าเขียวชอุ่ม ต้นไม้ใหญ่สูงตระหง่านบนท้องฟ้าบังแสงแดด กุยเฮงเดินช้าๆในป่าและทุกสิ่งก็แอวกผ่านดวงตาของเขา เขาถอนหายใจในใจและพูดว่า เมื่อ 800 ปีที่แล้วฉันเป็นมนุษย์ เมื่อ 500 ปีก่อนฉันเดินออกจากป่าในฐานะผู้เพาะปลูกแก่นแท้ทองคำที่เสร็จสมบูรณ์ ตอนนี้ฉันได้มาถึงขอบเขตการสร้างวิญญาณแล้ว เมื่อนึกถึงสิ่งนี้ร่างของเขาก็แกว่งเล็กน้อยและหายไปจากจุดนั้น เขามาถึง Grotto Heaven ที่ได้รับการอัปเกรดเป็นระดับกลาง ด้วยความคิดเขาเปลี่ยนดาวพาเลสระดับกลางที่นี่ให้เป็นรูปลักษณ์ของวิลล่าในอดีต เขาเปิดประตูอย่างง่ายดายและเสียงของสอปลายปัญญาประดิษฐ์ก็ดังขึ้น ยินดีต้อนรับกลับบ้านมาสเตอร์ มุมปากของกุยเฮงโค้งขึ้นเล็กน้อยเผยให้เห็นรอยยิ้มจางๆเขานั่งบนโซฟาในห้องนั่งเล่นที่คุ้นเคยอีกครั้ง ราวกับว่าเขาได้ย้อนกลับไปสู่วันนั้นเมื่อ 800 ปีที่แล้ว ผู้แข็งแกร่งผ้าพันคอเหลืองอยู่ที่ไหน ปังชายร่างกำยำสีทองเข้มปรากฏตัวขึ้นจากอากาศเบาบางในห้องนั่งเล่น เขาคุกเข่าต่อหน้ากุยเฮงด้วยความเคารพและโค้งคำนับ สวัสดีอาจารย์ผู้เป็นอมตะ อดีตผู้แข็งแกร่งที่มีผ้าพันคอสีเหลืองได้ถูกเปลี่ยนให้กลายเป็นสิ่งมีชีวิตปกติโดยกุยเฮงเขาได้แลกเปลี่ยนกับชายผู้แข็งแกร่งในชุดเหลืองผู้นี้ด้วยเงินตรา จากนั้นกุยเฮงก็สั่งให้ชายฉกรรจ์ที่มีผ้าเหลืองทำอาหารและอาหาร มันยังคงเป็นรสชาติที่คุ้นเคย สตรองแมนที่มีผ้าพันคอสีเหลืองแบบเดียวกันก็มีทักษะด้านงานฝีมือแบบเดียวกันเช่นกัน หลังจากกินและดื่มจนอิ่มแล้วกุยเฮงก็มาถึงคอมพิวเตอร์ชั้นยอดที่เขาเคยรัก หลังจากเล่นเกมไม่กี่เกมเขาก็กลับไปที่ห้องฝึกฝนที่ชั้นบนสุด เขาหลับตาเล็กน้อยและนั่งไขว่ห้าง เป้าหมายหลักของการเดินทางสู่อาณาจักรสวรรค์ครั้งนี้คือการสื่อสารกับกฎเต๋าอันยิ่งใหญ่ให้ลึกซึ้งยิ่งขึ้นและเพิ่มความเร็วในการฝึกฝนของฉัน นี่เป็นสิ่งสำคัญที่สุดและยังเป็นกุญแจสำคัญที่จะเพิ่มความปลอดภัยให้กับฉันอีกด้วย ก่อนหน้านี้ฉันเพียงแต่แก้ไขกฎของประตูแห่งสวรรค์ทำให้ฉันเร่งความเร็วในการทะลวงผ่านความเร็วไปสู่ขอบเขตการสร้างวิญญาณขั้นกลางจากหลายสิบล้านปีเป็น10,000 ปี ถ้าฉันสามารถสำรวจอาณาจักรสวรรค์ได้โดยตรง ฉันควรจะสามารถย่อให้สั้นลงได้อีก แม้ว่าฉันจะได้สื่อสารกับกฎเต๋าที่ยิ่งใหญ่ของอาณาจักรสวรรค์แล้วในระหว่างกระบวนการสื่อสารกับประตูสวรรค์แต่ประตูแห่งสวรรค์ก็ยังไม่ใช่อาณาจักรสวรรค์ที่สมบูรณ์ หลังจากสำรวจอาณาจักรสวรรค์ที่แท้จริงแล้ว ฉันอาจมีโอกาสลดระยะเวลาการพัฒนาให้สั้นลงเหลือประมาณ 1,000 ปี ถ้าฉันยังสามารถแก้ไขกฎของอาณาจักรสวรรค์ได้ ฉันอาจจะย่นเวลาให้สั้นลงเหลือไม่กี่ร้อยปีก็ได้ นี่คือความหวังที่สวยงามของกุยเฮงสำหรับอนาคต อย่างไรก็ตาม อาณาจักรสวรรค์นั้นอันตรายในท้ายที่สุด แม้ว่าฉันจะได้เรียนรู้ข้อมูลพื้นฐานเกี่ยวกับ Heaven Realm ผ่านผู้เชี่ยวชาญ Heaven Gate แล้วแต่ความรู้นั้นถือได้ว่าเป็นเพียงหยดในมหาสมุทรเท่านั้น มันไม่ทั่วถึง สำหรับฉันอาณาจักรสวรรค์ยังมีสิ่งที่ไม่รู้และความลับมากมาย อย่างไรก็ตามถ้าฉันไม่ไปที่แดนสวรรค์ฉันจะสามารถสำรวจโลกภายนอกที่ฉันรู้จักน้อยเท่านั้น มันอันตรายยิ่งกว่า แม้ว่าฉันยังสามารถอยู่บนท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยดวงดาวของโลกนับไม่ถ้วนเป็นเวลานานกว่าจะไปถึงขอบเขตการสร้างวิญญาณขั้นกลาง แต่นั่นก็ใช้เวลานานเกินไปจะใช้เวลาอย่างน้อย10,000 ปีประการที่สองฉันจะสูญเสียความตั้งใจที่จะก้าวไปข้างหน้าอย่างกล้าหาญ มันไม่แนะนำ บนเส้นทางขององค์การฝึกฝนเราต้องเดินบนน้ำแข็งบางๆด้วยหัวใจที่มุ่งมั่นและดำเนินต่อไปด้วยเจตจำนงที่กล้าหาญ เขาสามารถระมัดระวังในการกระทำของเขา แต่เขาไม่สามารถลังเลในความก้าวหน้าในการเพาะปลูกของเขา เขาต้องก้าวไปข้างหน้าอย่างเด็ดขาด มิฉะนั้นเขาจะต้องประสบกับปัญหาคอขวดและพันธนาการขอบเขตการบ่มเพาะของเขาอย่างแน่นอน 7 วันต่อมา กุยเฮงลืมตาขึ้นช้าๆ และการจ้องมองของเขาก็เหมือนแสงสว่าง เขาค่อยๆยืนขึ้นและถอนหายใจเขามองไปที่แสงแดดนอกหน้าต่างและยิ้ม แดนสวรรค์ฉันหวังว่ามันจะเป็นการเริ่มต้นที่ดี ติดตาม จุด เมื่อกุยเฮงนำเจิ้งนานซุนกลับไปที่ไทโฮงสตาร์นักดาวอิสฟางฮีและมองยูอันคุรออยู่เป็นเวลานาน หลังจากรู้สึกถึงการกลับมาของกุยเฮงทั้งสองคนก็รีบออกไปทักทายเขา ยินดีต้อนรับผู้เป็นอมตะผู้ยิ่งใหญ่ ยินดีต้อนรับผู้เป็นอมตะผู้ยิ่งใหญ่ จุด เนื่องจากมีกลุ่มสาวกของ Heaven Chapter Mystic Palace และนิกายอื่นๆที่อยู่เบื้องหลังทั้งสองนี้ความโกลาหลจึงกลายเป็นเรื่องใหญ่อย่างหาที่เปรียบไม่ได้ เหมือนกับสึนามิ ไม่ต้องสุภาพมากก็ได้ กุยเฮงกดฝ่ามือเบาๆและพูดกับดาวอิสฟางฮีและมองยูอันคูว่า ขอบคุณสำหรับการรอ เราไม่กล้าเราไม่กล้า นักพรตดาวอิสและนักบวชโบกมือและส่ายหัวพร้อมกัน ฮ่าฮ่าไม่จำเป็นต้องสงวนไว้ขนาดนั้น กุยเฮงส่ายหัวและหัวเราะเบาๆ ไปกันเถอะ ครั้งนี้ฉันจะติดตามดาวอิสฟางฮีไปยังดาวเทคนิค Immortal Realm ก่อนฉันจะเดินทางผ่านแดนพุทธแสงบริสุทธิ์เมื่อฉันกลับมาในอนาคตว่าไง มันขึ้นอยู่กับอมตะอันสูงส่ง นักพรตเต๋าและนักบวชพูดพร้อมกัน เมื่อเผชิญกับการตัดสินใจของกุยเฮงพวกเขาจะกล้าพูดอะไรได้อย่างไร พวกเขาไม่กล้าแม้แต่จะประเมินคำพูดของเขาสำหรับเจ้าเทียนีและคนอื่นๆ พวกเขารออยู่ที่ด้านข้างตลอดเวลา พวกเขาไม่มีคุณสมบัติที่จะพูดด้วยซ้ำ ในท้ายที่สุดก่อนที่กุยเฮงจะจากไปเขาพยักหน้าลาเจ้าเทียนีและคนอื่นๆ จากนั้นเขานำฮุย SHI เปคิงชูและคนอื่นๆไปที่ดาวเทคนิค Immortal Realm มีทางเดินไปสู่อาณาจักรสวรรค์ที่นั่น เขาสามารถผ่านกระจกทองสำริดที่มีผลในการตรวจสอบโลกมากมายและมุ่งหน้าไปยังอาณาจักรสวรรค์ อันที่จริงมีตอนเล็กๆเกี่ยวกับเส้นทางของกุยเฮงไปยังดาวเทคนิค Immortal Realm จู่ๆแม่พระแห่งดอกบัวขาวก็มาหากุยเฮงเพื่อแสดงความนอบน้อมโดยหวังว่าจะได้เป็นคนรับใช้ของกุยเฮง กุยเฮงปฏิเสธเธอโดยธรรมชาติและผนึกเธอไว้ใน White Lotus Lifeless Heaven ก่อนหน้านี้เธอส่งร่างอวตารของเขาออกไปเพื่อตะโกนและต่อสู้ เมื่อเธอรู้ว่าเธอไม่สามารถเอาชนะเขาได้ เธอต้องการเข้าร่วมกับเขาจะมีของดีแบบนี้อยู่ในโลกได้อย่างไร ขั้นตอนการเปิดทางเดินของ Heaven Realm นั้นไม่ซับซ้อน กุยเฮงใช้พลังทางธรรมของเขาเพื่อเปิดใช้งานกระจกสีบรอนซ์ห่อหุ้มฮุย SHI เปคิงชู เจิ้งนันซูนและสตรองแมนที่มีรอยเปื้อนสีเหลืองแสงสีทองส่องประกายในดวงตาของเขาขณะที่เขาเห็นเส้นทางที่ดูเหมือนจะนำไปสู่ความสูงไม่รู้จบปรากฏขึ้นต่อหน้าเขา เขาพาพวกเขาทั้งสี่ไปยังเส้นทางนี้และรู้สึกได้ทันทีว่ากฎที่ไม่มีที่สิ้นสุดเชื่อมโยงกัน แสงนับไม่ถ้วนฉายวาบราวกับว่าพวกเขาข้ามปีแสงมานับไม่ถ้วนในทันที ฮุย SHI เปคิงชูและคนอื่นๆรู้สึกวิงเวียน มีเพียงกุยเฮงเท่านั้นที่รักษาสภาพปกติของเขาและมองดูชั้นของแสงและเงาและการเปลี่ยนแปลงที่ไม่มีที่สิ้นสุดในธรรมะและโลโก้ด้วยสายตาเย็นชา จุด บนดินแดนรกร้างอันกว้างใหญ่สัตว์ร้ายขนาดใหญ่หลายสิบตัวที่สูงกว่า 1,000 ฟุตพุ่งเข้ามา พวกมันมีสีดำสนิทและดูเหมือนแรดแต่บนหัวมีเขาขนาดใหญ่เหมือนควาย พวกมันดูดุร้ายมากราวกับภูเขาลูกเล็ก ๆ ที่พุ่งไปข้างหน้า ในอากาศเหนือสัตว์ร้ายขนาดใหญ่เหล่านี้ มีนกขนาดใหญ่มากกว่า10ตัวสวมชุดเกราะขนนกสีเขียวที่มีสายฟ้าสีทองพันรอบกรงเล็บของพวกมัน ปีกของพวกมันกว้าง 1,000 ฟุตเมื่อกางออกปกคลุมท้องฟ้า สัตว์ร้ายขนาดใหญ่และนกยักษ์เหล่านี้มีเป้าหมายร่วมกัน ซึ่งก็คือการมุ่งหน้าไปยังชายหนุ่มที่กำลังวิ่งด้วยความเร็วที่สูงมาก ร่างกายของเขาถูกเผาไหม้ด้วยเปลวไฟสีทอง และเลือดของเขาก็เดือดพล่านทุกครั้งที่เขาวิ่งเขาจะระเบิดด้วยพละกำลังที่ทรงพลังและความเร็วสุดขีด ร่างกายของเขาแข็งแกร่งอย่างหาที่เปรียบมิได้ ไล่ล่า เราจะปล่อยให้เด็กคนนี้หนีไปไม่ได้ เสียงคำรามดังขึ้นจากด้านหลังของสัตว์ร้ายและนกขนาดใหญ่ มีคนขี่พวกเขา พวกเขากำลังไล่ตามชายหนุ่ม หลี่หมิงเฉิง หยุดอย่างรวดเร็วและมอบหัวใจโบราณอันศักดิ์สิทธิ์ ฉันจะไว้ชีวิตแก บทที่ 439 เหนือเส้นทางสวรรค์ดินแดนรกร้างกว้างใหญ่ เส้นทางสู่อาณาจักรสวรรค์ไม่มั่นคง หลังจากเดินผ่านพื้นที่เริ่มต้นที่เกี่ยวพันกับพลังธรรมอันไม่มีที่สิ้นสุดและชั้นของแสงและเงากุยเฮงและคนอื่นๆก็ไม่ได้ไปถึงอาณาจักรสวรรค์ทันที พวกเขากลับเข้าไปในสถานที่ซึ่งปกคลุมไปด้วยแสงสีแดงเข้มที่ไม่มีที่สิ้นสุด พื้นที่นี้แตกเป็นเสี่ยงๆและกฎเต๋าอันยิ่งใหญ่ก็บิดเบี้ยว มันยากที่จะก้าวไปข้างหน้าราวกับว่าเส้นทางเดิมที่ไม่บุบสลายถูกแรงบางอย่างฉีกออกเป็นชิ้นๆ ยิ่งไปกว่านั้นมีสายตาจำนวนนับไม่ถ้วนจ้องมองมาทางนี้ในความว่างเปล่า ราวกับว่าพวกเขาต้องการตรวจสอบทุกคนที่ต้องการผ่านเส้นทางนี้ อย่างไรก็ตามดวงตาเหล่านี้ดูเหมือนจะไม่เห็นกุยเฮงและคนอื่นๆเลยและไม่ตอบสนอง ช่างเป็นสถานที่ที่น่ากลัวจริงๆ เปคิงทูมองไปที่ฉากโดยรอบและรู้สึกเสียวซ่าที่หนังศีรษะของเขา ร่างกายของเขารู้สึกอึดอัดอย่างมาก และเขาก็ทำได้เพียงหลับตาและหยุดมอง เจิ้งนันซูนและสตรองแมนที่มีผ้าพันคอสีเหลืองก็หลับตาเช่นกัน พวกเขาไม่สามารถทนต่อแรงกดดันอันทรงพลังที่มาจากดวงตาจำนวนนับไม่ถ้วนเหล่านี้ได้ และทำได้เพียงหลบสายตาของพวกเขาเช่นนี้ แม้ว่าฮุย SHI จะไม่ได้หลับตาแต่สีหน้าของเขาก็ระแวดระวังมากเช่นกัน ดวงตานับไม่ถ้วนเหล่านี้และพลังบิดเบือนที่เพิ่มขึ้นในความว่างเปล่าทำให้เขาตกใจและเขาไม่สามารถผ่อนคลายได้ ไม่จำเป็นต้องประหม่าดวงตาเหล่านี้มองไม่เห็นเราและพลังที่บิดเบี้ยวไม่สามารถส่งผลกระทบต่อเราได้ กุยเฮงกล่าวอย่างเฉยเมย รูนดาวพิเศษแผ่ออกมาจากร่างกายของเขา ห่อหุ้มเปคิงชู เจิ้งนันซุน ฮุย SHI และสตรองแมนที่ห่มผ้าเหลืองตัดการรับรู้ของโลกภายนอก ภายใต้อิทธิพลของพลังรูนแห่งเต๋านี้สำหรับโลกภายนอกแล้วพวกเขาทั้งสี่ดูเหมือนจะไม่มีอยู่จริง ดังนั้นพวกเขาจะไม่ได้รับอันตรายโดยธรรมชาติ ขอบคุณครับอาจารย์ เปคิงชูถอนหายใจด้วยความโล่งอกเขาลืมตาขึ้นและมองไปรอบๆด้วยความประหลาดใจ อาจารย์เส้นทางนี้ไปสู่อาณาจักรสวรรค์ช่างน่ากลัวจริงๆ ถ้าไม่มีท่านนำทางพวกเราคงตายไปแล้ว มันอันตรายเกินไป VSHI พยักหน้าและกล่าวว่า พลังทำลายล้างที่อยู่ในพื้นที่ที่แตกสลายนี้น่ากลัวเกินไป แม้แต่การฝึกฝนของฉันที่อาณาจักรประตูสวรรค์ที่ 6 ฉันก็ยังรู้สึกใจสั่นได้ พื้นที่สีแดงสดนี้เป็นการกัดกร่อนของกองกำลังนอกโลก กุยเฮงพยักหน้าเล็กน้อยและมองไปข้างหน้า เขาพูดด้วยเสียงต่ำ เดิมทีฉันคิดว่าการกัดกร่อนนี้จำกัดเฉพาะที่ประตูแห่งสวรรค์เท่านั้น ฉันไม่ได้คาดหวังว่าแม้แต่ทางเดินพิเศษนี้จะสึกกร่อน ด้วยพื้นที่รอบๆเช่นนี้ท่านอาจารย์ไปอาณาจักรสวรรค์ในตอนนั้นได้อย่างไร เจิ้งนานซุนกล่าวอย่างกังวลเธอรู้แล้วว่าเจียงกิกี้ไปที่ Heaven Realm เมื่อ 500 ปีที่แล้ว เส้นทางที่เธอไปควรจะค่อนข้างพิเศษ จู่ๆกุยเฮงก็พูดด้วยเสียงต่ำ เตรียมตัว ทางออกอยู่ข้างหน้า ทันทีที่เขาพูดจบ ฮุย SHI เปคิงชู เจิ้งนันซูและสตรองแมนที่คลุมด้วยผ้าเหลืองรู้สึกถึงแสงวาบต่อหน้าต่อตาพวกเขา พวกเขารู้สึกว่าร่างกายของพวกเขากำลังจมลง และความรู้สึกหนักอึ้งก็เกิดขึ้น โดยจิตใต้สำนึกของพวกเขาต้องการระดมพลังในร่างกายเพื่อบิน แต่พวกเขาตระหนักว่าทุกการเคลื่อนไหวของพวกเขานั้นหนักหน่วงมาก ดูเหมือนจะมีกฎพิเศษบางอย่างในโลกที่ห้ามพวกเขาไม่ให้บิน และชั่วขณะหนึ่งพวกเขาไม่สามารถหยุดการตกได้ จัน ตัด คันโยก นี่เป็นสิ่งที่พวกเขาไม่เคยพบมาก่อน กลุ่มผู้เชี่ยวชาญที่อยู่เหนืออาณาจักรผู้สร้างและดาวลอร์ดไม่สามารถบินในอากาศได้ในชั่วพริบตา ในหมู่พวกเขาเป็นผู้เชี่ยวชาญระดับ Six Heaven Gate มันไม่น่าเชื่อเลย อย่างไรก็ตามในไม่ช้าเมฆก้อนหนึ่งก็ควบแน่นอยู่ใต้เท้าของพวกเขาและยกพวกเขาขึ้นไปในอากาศป้องกันไม่ให้พวกเขาตกลงมาจากท้องฟ้า เห็นได้ชัดว่ากุยเฮงได้เคลื่อนไหวแล้ว ขอบคุณครับอาจารย์ เปคิงชูถอนหายใจด้วยความโล่งอกคนอื่นๆก็โค้งคำนับและขอบคุณเขาเช่นกัน กฎเต๋าอันยิ่งใหญ่ของอาณาจักรสวรรค์นั้นแตกต่างเล็กน้อยจากโลกมากมายเบื้องล่าง ฉันเกรงว่าคุณจะต้องปรับตัวเป็นระยะเวลาหนึ่ง กุยเฮงกล่าวด้วยเสียงต่ำ กฎเต๋าอันยิ่งใหญ่ในอาณาจักรสวรรค์ถูกย่อมาจากกฎทั้งหมดของโลกมากมายด้านล่าง พวกมันคล้ายกับกฎเกรดดาวที่เสถียรและบริสุทธิ์กว่า การมาถึงอาณาจักรสวรรค์จากโลกมากมายเบื้องล่างนั้นเหมือนกับมาจากทรายสู่หิน ในตอนแรกใครๆจะรู้สึกอึดอัด freewebwell.com หากขอบเขตของใครไม่สูงพอพวกเขาจะถูกระงับในระดับหนึ่งด้วยซ้ำ เปคิงชู เจิ้งนันซูและสตรองแมนผ้าพันคอสีเหลืองอยู่ในสถานการณ์นี้ ฮุย SHI อยู่ที่ Six Heaven Gate Realm แล้วตามทฤษฎีแล้วเขาสามารถอาศัยคุณสมบัติประตูสวรรค์ที่เขามีเพื่อสลายการปราบปรามนี้ได้ อย่างไรก็ตามเนื่องจากเขาเพิ่งมาถึงอาณาจักรสวรรค์เขาจึงยังต้องใช้เวลาปรับตัวสำหรับกุยเฮงแนวคิดเรื่องการถูกกดขี่ไม่มีอยู่จริงสำหรับเขา หลังจากไปถึงขอบเขตการสร้างวิญญาณ เขาก็เป็นสัตว์ที่อยู่ในระดับกฎ เขาสามารถแก้ไขกฎของโลกภายนอกตามกฎของเขาเองและปล่อยให้กฎของโลกภายนอกปรับให้เข้ากับกฎของเขา การมาถึงอาณาจักรสวรรค์ก็ไม่มีข้อยกเว้น แน่นอนเพื่อเป็นการระมัดระวังเขาไม่ได้ผอลีผอลามกฎเต๋าอันยิ่งใหญ่ของอาณาจักรสวรรค์ เขาสังเกตสถานการณ์ที่นี่ก่อน ในขณะนี้เปคิงชูและคนอื่นๆก็อยู่ในอารมณ์ที่จะสังเกตสถานที่เช่นกัน หลังจากเดินออกมาจากทางเดินพวกเขาก็ปรากฏขึ้นบนท้องฟ้า เมื่อยืนอยู่บนท้องฟ้าและมองไปในระยะไกล พวกเขาสามารถมองเห็นดินแดนที่ไม่มีที่สิ้นสุดและภูเขาสูงตระหง่านที่ทอดยาว ภูเขาขนาดใหญ่แต่ละลูกมีความสูงอย่างน้อย100,000 ฟุตและบางลูกก็สูงถึงเมฆเปล่งแสงศักดิ์สิทธิ์ออกมานอกจากนี้ยังมีทะเลสาบขนาดใหญ่ที่มีความกว้างหลายหมื่นกิโลเมตร พวกมันคล้ายกับมหาสมุทร พืชหลายชนิดบนผืนดินอันกว้างใหญ่นี้ก็ใหญ่โตเช่นกัน ต้นไม้ที่สูงหลายพันฟุตสามารถมองเห็นได้ทุกที่ แม้แต่ดอกไม้และพืชบางชนิดก็สูง 30-50 ฟุต มันวิเศษมาก แน่นอนสิ่งที่ทำให้ผู้คนรู้สึกแตกต่างจากโลกมากมายเบื้องล่างมากที่สุดก็คือต้นไม้ไม้ไผ่หินและแม้แต่อากาศธรรมดาที่นี่มีที่กำเนิดสวรรค์ปฐพีและพลังทางนามวิทยาที่หนาแน่นมาก แม้แต่คนธรรมดาที่สุดก็สามารถเป็นอมตะสวรรค์ได้เมื่อพวกเขาถึงวัยผู้ใหญ่ตราบเท่าที่พวกเขาอาศัยอยู่ในสภาพแวดล้อมเช่นนั้น แม้ว่าพวกเขาจะไม่ได้ฝึกฝนเลยและกินดื่มและนอนหลับได้ตามปกติ เปคิงชูกล่าวด้วยความประหลาดใจ นี่คืออาณาจักรสวรรค์หรือ มันทรงพลังมากจริงๆ มีความลึกลับมากมายในอาณาจักรสวรรค์ กุยเฮงพยักหน้าเล็กน้อยและกล่าวว่า อาณาจักรสวรรค์ที่เราเข้าใจตอนนี้ยังคงเหมือนกับเมื่อ500,000 ปีที่แล้วเราไม่รู้สถานการณ์ปัจจุบันไปหาสถานที่ที่เหมาะสมเพื่อทำความเข้าใจสถานการณ์ก่อน ถ้าเขาต้องการสื่อสารอย่างลึกซึ้งกับกฎเต๋าที่ยิ่งใหญ่ของโลก เขาจะต้องมีความเข้าใจในโลกนี้มากพอ มิฉะนั้นแม้ว่าเขาจะแทบไม่ได้สื่อสารการเพิ่มขอบเขตการบ่มเพาะของเขาก็จะจำกัดมาก ยิ่งกว่านั้นเนื่องจากเขามายังสถานที่ใหม่จึงไม่ผิดที่จะทำการสอบสวนให้กระจ่างเสียก่อน ท่านครับมีคนมากมายมารวมตัวกันที่นั่นดูเหมือนว่าพวกเขากำลังต่อสู้เพื่อบางสิ่ง การรับรู้ของฮุย SHI ค่อนข้างจำกัดแต่เขาค้นพบสิ่งผิดปกติอย่างรวดเร็วในระยะไกล ใช้ได้ กุยเฮงพยักหน้าเล็กน้อยและมองไปทางนั้น เขาตระหนักว่าชายร่างกำยำในชุดหนังสัตว์สองกลุ่มกำลังเผชิญหน้ากัน ทั้งสองฝ่ายมีคนมากกว่า 20 คนและไม่ไกลจากพวกเขาคือซากศพของสัตว์ร้ายขนาดใหญ่3ตัว สัตว์ร้ายขนาดใหญ่2ใน3ตัวดูเหมือนแรดยักษ์ พวกมันมีสีดำสนิทและมีเขาขนาดใหญ่เหมือนควายอยู่บนหัว พวกเขานอนอยู่ที่นั่นเหมือนภูเขาที่พลิกคว่ำ สัตว์ร้ายตัวใหญ่อีกตัวคือนกตัวใหญ่ ขนของมันเป็นสีเขียวกรงเล็บของมันเป็นสีทองและปีกของมันใหญ่โตอย่างหาที่เปรียบไม่ได้ มันนอนคลุมดินอยู่ที่นั่นแม้ว่าสัตว์ร้ายขนาดใหญ่ทั้งสองนี้จะตายไปแล้ว แต่ศพของพวกมันยังคงมีพลังชีและเลือดที่แข็งแกร่งมาก แม้จากระยะไกลมันให้ความรู้สึกว่าพลังชีและเลือดของพวกเขาเต็มไปในอากาศและทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้า ยิ่งกว่านั้น เลือดที่ไหลออกจากศพของพวกเขายังปล่อยออร่าที่ทรงพลังอย่างหาที่เปรียบไม่ได้ มันให้ความรู้สึกดุร้ายอย่างมาก ราวกับว่ามันต้องการทำลายสสารทั้งหมด รัศมีนี้อาจเรียกว่าเศษซากสัตว์ดุร้ายได้หรือไม่ กุยเฮงขมวดคิ้วเล็กน้อยและพูดด้วยเสียงต่ำ ไปดูกันเถอะ